สวัสดีครับผมท็อป KEFVA วันนี้จะพามาประกอบชั้นวางสินค้าเหล็กลายไม้สีอ่อน4ชั้นรวมแผ่นฐานเป็นแบบ2หน้าตัวนี้เลยนะครับ และก่อนที่เราจะไปดูวิธีการประกอบผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและไปดูกันเลยว่าอุปกรณ์มีอะไรกันบ้าง มาดูที่อุปกรณ์นะครับตัวแรกเลยก็คือตัวเสานั่นเองครับเป็นเสารูปตัวที2ต้นครับผมแบบนี้เลยเห็นไหมแล้วก็จะมีปุ่มปรับระดับให้ด้วยนะครับอยู่ในตัวเสาเลยต่อมาครับจะเป็นเจ้าตัวแผ่นหลังทึบครับตัวนี้แผ่นใหญ่30เซนนะครับได้ไปทั้งหมดจำนวน8แผ่นนะครับแล้วก็จะมีตัวแผ่นทึบตัวเล็กนะครับขนาด20เซนไปทั้งหมด2แผ่นนั่นเองครับต่อมาก็คือตัวนี้ครับเป็นตัวแผ่นฐานนั่นเองครับแผ่นฐาน ขนาดความลึก35นะครับ35เซน เนาะตัวนี้ครับก็จะอยู่ที่2แผ่นและตัวแผ่นชั้นนะครับ แผ่นชั้นแบบนี้ครับจะอยู่ที่ลึก30เซนครับจำนวนทั้งหมด6แผ่นนั่นเองครับผม ตัวแขนรับชั้นวางสินค้านั่นเองครับได้ทั้งหมด12ตัวเลยครับและอย่างสุดท้ายครับกันเท้านั่นเองครับกันเท้าเอาไว้ใส่ด้านหน้าของตัวเชลฟ์ครับได้ไปทั้งหมด2ตัวหลังจากที่เราดูอุปกรณ์ครบแล้วนะครับไปดูกันเลยดีกว่าว่าประกอบยังไงครับผมมาเริ่มที่ขั้นตอนที่1เลยนะครับอันนี้เป็นฉบับประกอบคนเดียวนะครับผมอย่างแรกเลยเราต้องเอาเสานะครับลูกตัวทีแบบนี้มาใส่กับตัวกันเท้าก่อนครับนี่ครับกันเท้าก็เหมือนเดิมเลยจะมีเขี้ยวนะครับตรงนี้ เขี้ยวตรงนี้นะครับเราจะใส่เข้าไปที่ตรงรูของเสาครับเป็นรูฝั่งด้านในนะครับฝั่งด้านในนะใส่ลงไปเลยครับแบบนี้ ปุ๊บ ก็จะลงเขี้ยวเลยแล้วก็ ใส่อีกฝั่งหนึ่งด้วย ทางข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยนะครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งก็ใส่เหมือนกันใส่ลงไปเลย น้ำหนักของเสานะครับจะถูกพิงลงมาข้างในแผ่น กันเท้านะครับของตัวด้านหน้า นี่เลยแบบนี้ครับสองฝั่งและเราก็จะเอาเสาอีกต้นหนึ่งนะครับใส่เขี้ยวเหมือนกันก็ยกขึ้นมาครับใส่เขี้ยวเข้าไปล็อกด้านในแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับโอเคเสร็จแล้วนะครับ รูปทรงนะครับก็จะออกมาประมาณนี้เลย ขั้นตอนที่2นะครับเราก็จะเอาตัวแผ่นหลังทึบนะครับมาใส่กับตัวเสา2ต้นเลยนะครับ นี่ครับผมแผ่นหลังทึบเป็นไซส์ใหญ่ตัว30เซนนั่นเองครับเหมือนเดิมเขาก็จะมีตัวเขี้ยวนะครับสองฝั่งใส่เข้าไปเลยครับตรงที่รูเสาด้านล่าง รูที่เราจะใส่นะครับก็จะใส่เป็นรูที่2นะครับนับไปเนาะ1นี่รู2นะครับเป็นเขี้ยวด้านในเนาะแบบนี้ ช่องด้านในนะครับ ใส่ลงไปก่อนสักฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่อยใส่ตามก็ได้ครับ รูที่2นี่ครับผม ใส่เข้าไปที่รูด้านในแล้วก็กดลงครับ ต้องกดลงด้วยนะครับไม่งั้นเขี้ยวจะไม่ลงล็อกนั่นเองนี่นะครับแล้วก็ใส่แผ่นต่อไปได้เลยนี่นะครับแล้วก็จะใช้ตัวเช่าแผ่นหลังทึบนะครับใส่เข้าไปได้เลยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนั่นเองครับผม จากนั้นก็จะเป็นแผ่นเล็กนะครับตัวแผ่น20เซน ใส่เหมือนกันครับ แผ่น20เซนจะเป็นตัวปิดหัวด้านบน ใส่ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังครับ นี่เลยครับถ้าเกิดทำถูกนะครับ จะไม่เหลือ รูด้านบนนะครับจะไม่เหลือช่องเลยจะสนิทแบบนี้ใส่ถูกครับ แบบนี้ครับไม่เหลื่อมล้ำกัน นี่คือใส่ถูกนะครับใส่ตรง ใครนะครับที่ใส่มาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่สนิทมันยังมี รูนะครับยังมีช่องอยู่ ไม่สนิทกันดีแสดงว่าใส่ไม่ถูกนะครับ แล้วก็กดลง ปึ๊บเรียบร้อยครับทั้งข้างหน้าและข้างหลัง หลังจากที่เรา ต่อนะครับตัวแผ่นทึบด้านหลังครบแล้วรูปทรงก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ตัวแผ่นฐานตัวนี้จะสังเกตเลยว่ามีร่องนะครับเป็นช่องตรงนี้ให้เรานะครับนำตัวแผ่นฐานใส่เข้าไปในร่องตรงนี้ได้เลยและตรงด้านหน้านะครับจะมีเขี้ยวล็อกให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นตัวกัน ว่าแผ่นฐานจะขยับออกมาได้นั่นเองครับใส่เข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บด้านหน้านะครับจะเป็นตัวที่มีรางป้ายตรงนี้นะครับอันนี้ต้องหันออกด้านหน้า เรียบร้อยนะครับอาจจะต้องบีบขาเข้ามานิดนึงเนาะบางทีขามันอาจจะ ไม่เท่ากันนะครับ ลงล็อกเรียบร้อยครับดึงออกมาไม่ขยับนะครับนี่ติดเขี้ยวตรงนี้ครับผม ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะประกอบตัวแขนรับแผ่นชั้นครับเข้ากับตัวเสาทั้งสองต้นเลยทั้งสองด้านนะครับจะประกอบเหมือนกันเลยใส่ไปเลยนะครับแบบนี้ ปึ๊บ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวแขนของชั้นวางด้วยนะครับ ด้านนี้นะครับผม ตัวแขนของ ชั้นวางจะมีตัวเขี้ยวแบบนี้ครับสามารถปรับให้เป็นแนวหน้าเอียงได้นะครับแล้วก็หน้าตรงได้เลยครับในตัวเดียวกันเดี๋ยวเราผมจะทำให้ดูนะครับว่าปรับหน้าเอียงยังไงในภายหลังนะครับผมใส่ไปก่อนตอนนี้ ใส่ไปก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยมาปรับระดับชั้นอีกทีหนึ่งครับ ความสูงนะครับของ แผ่นชั้นแล้วแต่ว่าเราจะปรับเลยนะครับว่าจะใส่รูไหนเหมือนเดิมนะครับต้องใส่รูฝั่งข้างในด้วยนะครับแบบนี้ครับใส่รูฝั่งข้างในรูข้างนอกเนี่ยจะเป็นของตัวชุดต่อนั่นเองนะครับผม โอเคเราเอาตัวแผ่นชั้นมาวางเลยครับ ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ เหมือนกันนะครับตัวแผ่นชั้นเองก็จะมีตัว เขี้ยวนะครับล็อกด้านหน้าให้ด้วยชั้นที่3แล้วนะครับเป็นชั้นสุดท้ายของฝั่งนี้นะครับ ใส่ไปเลย โอเคนะครับเสร็จแล้วฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ใส่เหมือนกันเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง เสร็จแล้วนะครับชั้นวางสินค้าเหล็กลายไม้สีอ่อน4ชั้นรวมแผ่นฐานแบบ2หน้า ขนาดของชั้นตรงนี้นะครับจะมีความสูงอยู่ที่150 เซนและมีหน้ากว้างอยู่ที่90 เซนติเมตรครับความลึกจะเป็นความลึกของตัวแผ่นฐานนะครับ ถ้านับฝั่งเดียวจะมีความลึกอยู่ที่35 เซนแต่ถ้าเกิดนับรวมทั้งสองฝั่งเลยจะมีความลึกอยู่ที่70 เซนติเมตรนะครับและการรับน้ำหนักของชั้นวางตรงนี้นะครับ อยู่ที่50 กิโลกรัมต่อแผ่นชั้นนะครับตอนแรกที่ผมบอกว่าชั้นรุ่นนี้สามารถปรับหน้าให้เป็นแบบแนวเอียงได้ครับทำยังไงไปดูกันเลยวิธีการปรับให้เป็นแบบหน้าเอียงนะครับอย่างแรกเราต้องถอดแผ่นชั้นออกมาก่อนครับ และเราก็จะปรับนะครับที่ตัวแขนรับแผ่นชั้นสังเกตให้ดีนะครับว่ามีเขี้ยว2แบบนั่นเองครับถ้าเราใส่รูข้างหน้านะครับก็จะเป็นแบบแนวเอียงแล้วนั่นเองครับ ปึ๊บแล้วเราก็ปรับอีกฝั่งนึงครับ แบบนี้ และก็เอาตัว แผ่นชั้นขึ้นไปวางได้เลยครับ เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้ววิธีการปรับให้เป็นแบบหน้าเอียงเราสามารถปรับได้ทุกชั้นเลยนะครับไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ปรับได้หมดเลยอยู่ที่การใช้งานนะครับตัวนี้และใครที่สนใจชั้นวางเหล็กลายไม้2หน้าตัวนี้นะครับติดต่อมาได้ที่ LINE @Kefva หรือจะจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ และใครที่ดูมาถึงตอนนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ครั้งต่อไปจะพาไปดูชั้นวางแบบไหนหรือประกอบชั้นวางอะไรติดตามไว้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมท็อป Kefva ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย